สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกันยายนปีหกสามนี้ นะคะ เรามาดูนะคะว่า ดวงเราในช่วงนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราจะได้ ปรับตัวเองได้ถูกนะคะ เพราะเราก็หลีกเลี่ยงดวงแบบนี้ไม่ค่อยได้ นะคะ ทุกคนละค่ะนะคะ หมุนเป็นวงกลมค่ะ นะ ช่วงนี้นี่ เริ่มจากการงานก่อนนะ การงานของคนที่ทำอยู่ตอนนี้ดีมากเลยนะคะ ทำเงินได้เยอะอยู่ โอเคอยู่นะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ แต่ก็ไม่วายแล้วค่ะ ถึงจะได้เงินมามากแค่ไหน หนี้สินตัวเองมีอยู่ ภาระที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ เต็มบ่าเต็มไหลเลย นะคะ แต่คุณก็ยังโอเคอยู่ ยังถูกถูไถไปได้อยู่ นะ เรื่องสุขภาพไพ่สุขภาพขึ้นนะคะ ไม่ดีแต่มี The World ขึ้นก็ เบา ไม่หนัก น้ำลงในช่องท้องไม่หนัก นะคะ เรื่องความรัก เหมือนคุณจะรู้ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขามีเจ้าของแล้วอะค่ะ นะคนก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบไม่ไม่อยากจะไปเป็นมือที่สามของคนอื่นเขาอะ เหมือนคุณจะรู้แนวนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะคะ คือโชคดีที่คุณรู้อะนะไม่งั้นก็แย่เลยนะคะ นะยังมี The World มาอยู่ก็ เบาไปเยอะเลย นะคือคุณดูออกไหมคะ เอออาจจะเป็น แฟนเก่านะ อาจจะเป็นแฟนเก่าที่คุณเคยคบมานะแต่แต่แยกกันไปแล้วก็เขาอาจจะมีเจ้าของใหม่แล้วไง นะและคุณก็รู้ ตามหน้าไพ่นี้นะคะเรื่องความรักนะคะส่วนคนโสดก็ประมาณนี้แหละ นะคะคนมีคู่ล่ะ คนมีคู่เนี่ย ต้องรู้จักห้ามจิตห้ามใจตัวเองด้วย นะถ้าอยากจะมีเพิ่มเติมมาอีกจากสองเป็นสาม นะ ต้อง ต้องรู้ว่าต้องเข้าใจอะนะคะคือพูดคุยกันเฉยๆก็พอก็ได้ นะคะอย่าไปจริงจัง เพราะว่าจบไม่สวย นะคะแฮงแมนขึ้นอย่างนี้จบไม่สวย นะ สุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเตือนนอกจากโรคในช่องท้องคือพวกปวดหลังปวดไหล่ ปวดต้นคอ นะแต่มันไม่หนักหรอกมันเบาค่ะไปหาหมอนวดก็หายนะคะโรคในช่องท้องก็อาจจะเป็นพวกกระเพาะอาหารอาจจะไม่หนัก นะเพราะ The World ขึ้นอย่างนี้ไม่หนักละ อาจเนี่ยค่ะคุณอาจจะขับรถแล้วนั่งนานอะ ปวดไหล่อะนะปวดหลังปวดไหล่เป็นธรรมดาเนาะ นะการงานดีขนาดนี้เงินมาขนาดนี้มันก็ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวบ้าง นะคนเรามันจะ perfect ไปทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ นะคะ งานของคุณอีกอย่างหนึ่งที่คุณ ถ้ามันจะดีเลยนะตามหน้าไพ่เนี้ยคือ import export คือการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ นะหรือทำงานกับต่างชาติบริษัทต่างชาติ นะคะก็จะจะดีอ่ะ แต่ยังว่านะคะแปดดาบประกบตัวอย่างนี้ นะคะหนี้สินเอ่ย หน้าที่ความรับผิดชอบต่อครอบครัว นะมันมาอยู่ นะคุณก็เลยแบกรับมันเต็มบ่าเต็มไหล่เลย ก็เลยรู้สึก เหนื่อยหน่ายไม่พอใจอ่ะ รู้สึกเหนื่อยแต่ก็ ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าคุณจะไม่ไหว นะคุณไหวอยู่แล้วล่ะ นะเงินก็ขึ้นมาเจ็ดเหรียญอย่างนี้ถือว่าโอเคละ ค้าขายก็ได้กำไรละนะ แต่มันก็ยังว่าเงียบๆทรงๆหน่อยอ่ะมัน มันก็ จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ลงก็ลงไม่ได้อีกนะ ทรงๆเงียบๆธรรมดานะ แต่คุณต้องสู้ต่อนะคะสู้ต่อนะคะเรียนรู้เรียนรู้สิ่งใหม่เพิ่ม นะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ การเดินทางการทำธุรกิจกับการเดินทาง นะการติดต่อพูดคุยเจรจา แน่ นะคุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมมานะคะห้ามท้อนะตามไพ่หน้าไพ่เนี้ยมันชาวต่างชาติมันจะเข้ามาค่ะแล้วคุณจะได้เงินจากตรงนี้ค่ะ หรือไม่คุณก็ทำงานกับบริษัทต่างชาติเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะ อืม ถือว่าดีอยู่แต่จบด้วย Hanged Man เนี่ย มันมี Hanged Man ขึ้นมาเนี่ย ก็เลยให้คุณสู้ อย่าท้อเพราะได้ The World ด้วยอะค่ะ มันจะดีอะค่ะมันจะคลุมดวงชะตาคุณเดือนกันยายนนี้เอาไว้หมดเลยอะค่ะ แม้กระทั่งความรัก นะทั้งที่คุณจะกลายเป็นมือที่สามใช่ไหมแต่คุณก็รู้นะคุณจะรู้ ว่าคนที่เข้ามาคุณเขามีเจ้าของแล้ว นะ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วก็ คุณก็จะรู้ว่าเออฉันสิ่งนี้สิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันจะไม่ดีก็เลยได้เป็นแค่พูดคุยปฏิสัมพันธ์กันเฉยๆนะ ถือว่า นะคะไพ่นี้โอเคอยู่นะคะไพ่เงินขึ้นถึงเจ็ดเหรียญน่ะนะมี The World ขึ้นมาด้วย แต่ปิดท้ายด้วย Hanged Man นี่แหละ นะเพราะนั้นแล้วอย่าท้อ สุขภาพไม่หนักนะคะเป็นแค่โรคกระเพาะอาหารปวดหลังปวดไหล่ธรรมดาคนทำงาน นะคนขับรถนานๆนั่งนานๆก็ธรรมดามันต้องเป็นอะเนาะ เพราะนั้นหนี้สินอะไรนี่ไม่ต้องเป็นกังวล นะคะเคลียร์ได้หนี้หนี้สินอะไรรถยนต์นะคะหนี้สินเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้แหละแต่ไม่เป็นไรหรอกเคลียร์ได้ นะคะ คุณคุณวางแผนได้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลย นะอ่านเกมไปเรื่อยๆนะคะ อย่าท้อสู้ต่อนะคะ นะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะตามหน้าไพ่นี้ดีมากแล้ว นะ ไงก็ขอให้คนเกิดมาคารทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของตัวเอง การเงินความรักและสุขภาพนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ